สวัสดีครับ ผม Chakkree ตยวงศ์สวรรณแห่งช่อง Civil Engineering Studio สำหรับวันนี้เราก็จะมาดูตัว Jupyter Python กันต่อนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะพาเขียนเจ้าตัวกราฟนะครับ ก็คือผมเคยเขียนลองซ้อมๆแล้วนะครับ ในเจ้าตัว Python เนี่ยมันจะมีตัว library ที่สามารถใช้ในการเขียนกราฟได้นะครับ ก็ตัว matplotlib ฮะจุด PyPlot อ่าหรือผมเรียกสั้นๆว่า PyPlot แล้วกันนะครับ ซึ่งในตัว Jupyter เนี่ยมันก็จะให้ PyPlot มาเลยนะครับ ในการ ไอตัวตัวของ Jupyter ตัวนี้นะครับ มันก็สามารถเล่นได้ สอง แบบก็คือแบบครั้งที่แล้วแบบออนไลน์นะครับอ่าแบบออนไลน์ส่วนซึ่งเราสามารถกดเปิดได้เลย ส่วนอีกอันนึงก็คือจะเป็นแบบติดตั้งลงในเครื่องนะครับ ก็คือใช้ Anaconda ติดแล้วกันนะครับ มันจะได้ตัว Python มาด้วย แล้วก็จะได้ตัว Jupyter ไอ้ JupyterLab ผมเลือกเป็น JupyterLab นะครับ ถ้าใครเอารุ่นเก่าก็เลือกเป็น Jupyter Notebook นะครับ นี่ก็ดาวน์โหลด Anaconda มานะครับ มันก็จะติดมาอัตโนมัติ โดยเวลาเราจะรันนะครับ จะรันผ่านตัว Anaconda Prompt ฮะ หรือบางครั้งเขาก็เรียกว่า Anaconda Shell นะครับสำหรับเป็นตัว Jupyter แบบลักษณะของแบบออนไลน์เนี่ย ผมทดลองดูแล้ว ปัญหาของการเขียนกราฟก็คือ มันก็ยังสามารถ import ไอตัว MatPlotLib ได้นะครับ แต่ปัญหาก็คือกราฟเขียนได้ครับ แต่ว่า title บง title bar อะไรมันเป็นภาษา อังกฤษไม่มันมันไม่สามารถใช้ภาษาไทยได้นะครับ งั้นใน example ตัวเนี้ยผมทดลองเขียนแผนภูมิดูแล้วปรากฏว่าผมก็ติดปัญหาก็คือ ผมไม่สามารถตั้งชื่อตรงนี้ฮะแผนภูมิผมให้เป็นภาษาไทยได้ครับ ส่งเข้าไปแล้ว มันน่าจะติดตรงฟอนต์นะครับ ก็คือฟอนต์ในเครื่องมันไม่มี แต่ถ้าลองเป็นแบบ Jupyter Lab ที่อยู่ในเครื่องของผมเองนะครับ ที่ติดผ่าน Anaconda ตัวนั้นตั้งได้นะครับดังนั้นก็ใครถ้าจะเล่นตามคลิปนี้ผมจะขอเปลี่ยนมาใช้ตัว Jupyter ที่รันจาก Anaconda นะครับมาแล้วผมก็ดาวน์โหลดมาแล้วนะ ผมดาวน์โหลดมาแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วงั้นถ้าติดตั้งเรียบร้อยแล้วผมก็เรียกเลยครับ A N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  Anaconda R ขึ้นมาแล้วครับ ตัวนี้ Anaconda Prompt นะพอประกาศขึ้นเรียกขึ้นมาปั๊บนะครับ ตัว Anaconda Prompt ตัวนี้มันก็เหมือน DOS Prompt นะครับ ซึ่งถ้าเรารันตรงนี้เลยเนี่ย มันก็จะรันจาก user ก็คือที่เราตั้งเอาไว้นะครับ คืออันนี้ก็คือจะเป็นตัว base ตัว base ก็คือเป็น path ซึ่งข้อมูลผมไม่ได้เก็บไว้ตรงนี้ ดังนั้นผมจะย้ายนะฮะ cd back อันนี้ก็เหมือน DOS รุ่นเก่าๆ นี่ก็ผมก็ cd ไป path folder download นะฮะ พอดีเก็บไว้ดาวน์โหลดปี สองพันยี่สิบสอง part ศูนย์สี่ apn slash jupyter อ่า ได้เรียบร้อยครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็เรียก JupyterLab หรือ dir ดูเนี่ย มันจะมีไฟล์นามสกุล .ipynb หรือเป็น IPython Notebook นะครับ เอาละเรียกฮะ J U P Y T E R เว้นวรรค lab ฮะ run JupyterLab ฮะพอกด run JupyterLab นะครับ เดี๋ยวมันจะพาเราดีดเข้าตัว localhost นะ ตอนนี้พอร์ตที่ว่างอยู่ก็เป็นพอร์ต แปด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  นะครับ ถ้าเกิดเปิดพอร์ตค้างไว้ มันก็จะ run number เพิ่มเข้าไปเป็น แปดแปดแปดเก้า นะครับ บางทีผมปิดก็คือเรารันค้างไว้เนี่ย ตัว localhost จะรันค้างไว้ ถ้าปิดแท็บดื้อๆนะครับ งั้นถ้าเราเลิกเล่นนะครับ อันนี้ก็ต้องมาที่ไฟล์แล้วกดตัวนี้ครับ ก็คือ shutdown นะครับ พอกด shutdown ปั๊บ มันก็จะบอกว่า shutdown ไหม shutdown yes นี้ปิดได้ครับ เวลาปิดแท็บกลับมาเช็คที่ตัว Anaconda Prompt นะครับ มันจะกลับมากระพริบปิ๊บปิ๊บนะครับ แต่ถ้าใครปิดเฉยๆเลยเนี่ย มันจะยังค้างอยู่ในระบบนะครับ ก็ให้เรียก localhost รันอีกรอบหนึ่งได้ครับ แต่มันยังรันค้างอยู่นะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ ก็คือถ้าเราไม่ได้shutdown นะครับ แล้วผมทำการปิดทิ้งนะครับ กดเจ้าตัว Jupyter ปิดทิ้งไปเลยนะครับ มันก็เป็นการปิดแท็บแต่มันไม่ได้shutdown เจ้าตัว prompt ยังทำงานค้างอยู่ ดังนั้นตัวนี้นะครับ localhost หรือเซิร์ฟเวอร์เครื่องเรายังจำลองอยู่นะครับ ผมก็เรียก localhost แล้วก็ใช้พอร์ตเบอร์ แปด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  นะฮะ ตัวเดิมที่จำไว้นะครับ พอเรียกมาปั๊บ มันก็จะดีดกลับเข้ามาคืนนะครับ โดยไม่ต้องรันค้างไว้ ก็คือยังรันเป็นเซิร์ฟเวอร์ค้างไว้อยู่นะครับ เอาละ เราจำลองเครื่องเราเป็นเซิร์ฟเวอร์แล้วก็รันนะครับ อันนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะ เอาละคราวนี้ผมได้เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะขอสร้างโฟลเดอร์ย่อยอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ ตอนนี้ปัจจุบันผมอยู่ที่รากหลักก็คือโฟลเดอร์ไอ้เจ้าตัวที่ผมเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ คือเป็นโฟลเดอร์อะไรนะค้างไว้แล้วต้องไล่ดูละ ก็คือเป็นไอ้ตัว slash download slash สองพัน อะไรนะครับ ที่ผมไล่มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ผมค้างในโฟลเดอร์ข้อมูลก็เป็นเก่าโฟลเดอร์ แต่ถ้าเราสร้างสร้างใหม่ได้นะครับ กดตัวบวกเป็นโฟลเดอร์ย่อย โฟลเดอร์ย่อยวันนี้ผมจะขอตั้งชื่อว่า test ศูนย์หนึ่งแล้วกันนะ แล้วผมจะเข้าไปในโฟลเดอร์ย่อย test ศูนย์หนึ่ง ทีนี้กดตัวเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ กดเครื่องหมายบวกปั๊บ อ่า แล้วก็กดเลือกเป็น Python สาม kernel นะฮะ พอเลือก Python สาม kernel ก็จะได้โน้ตบุ๊กปรากฏขึ้นมาพร้อมที่จะทำการเขียนกราฟกันแล้วครับ วันนี้ผมจะมาทดลองทำการเขียนแผนภูมิดูนะครับ เดี๋ยวซูมขึ้นมานิดนึงสัก ร้อยยี่สิบห้า อ่า พร้อมละ แล้วตรงนี้ก็หลบนิดนึง อ่า ตัวนี้จะเป็นเซลล์ของในตัวโน้ตบุ๊กนะครับ งั้นเซลล์โน้ตบุ๊กก็สามารถเขียนภาษา Python ลงไปได้เลยครับ เริ่มแรกสุดเนี่ย เดี๋ยวผมจะขอเขียน Shear Force Diagram กันนะ ผมก็ติดช้าไปแล้วกันฮะว่าผมจะทำการเขียน SFD Shear Force Diagram และ BMD Bending Moment Diagram ปุ๊บ อ่า นี่เป็นส่วนโค้ดนะครับ หรือเราจะเขียนอีกอันหนึ่งก็คือใส่เข้าไปในนี้เลยก็ใส่เป็น Markdown เข้าไปฮะว่าเราทำการเขียนนะครับ ใส่เป็นหัวข้อใหญ่ก็คือการฝึกเขียน อ่า เขียนลงไปเป็น Markdown การฝึกเขียน อันนี้ Copy เลย ขี้เกียจพิมพ์ แล้วก็ทำการรันฮะ กดรันตรงนี้ปั๊บ อ่า เรียบร้อยครับ มันกลายเป็น Topic หนึ่ง หรือ Header หนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็เอาไว้เป็นการเขียนรายงาน งั้นถ้าเรารันในเครื่องเราเองเนี่ย ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือกด Ctrl P หรือสั่ง print ก็ได้ฮะ สั่งไฟล์แล้วก็ print นะครับ Ctrl P มันจะขึ้นข้อมูลที่สามารถพิมพ์ได้นะครับ ในเซลล์ที่เป็นโค้ดก็จะหายไปนะครับงั้นก็สามารถพิมพ์เป็นตัวกระดาษรายงานอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็ตั้ง นี่เดี๋ยวผมต้องไปหัดฝึกตั้งนิดนึงฮะ คือฟอนต์มันออกมาประมาณเบอร์นี้ผมว่ามันใหญ่ไปนิดนึง แต่ถ้าเกิดเราต้องทำเป็นกระดาษ เอ่อ เขาเรียกนะกระดาษ calculation sheet ผมว่ามันก็ต้องมานั่งแต่งตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ตามความสวยงาม แต่วันนี้เรายังไม่พูดถึงความสวยงามครับ เราจะมาหัดพอดกราฟเล่นกันดีกว่าครับ Excel ก็พอดกราฟได้ Jupyter ก็พอดกราฟได้นะครับ ดังนั้นเรามาลองพอดกราฟกันดูดีกว่า แต่การพอดกราฟนะครับ ผมจะใช้ข้อมูลคือเป็นของการเขียน shear force เลยแล้วกัน และที่นี้ผมจะเขียนเป็นของคานช่วงเดียวแล้วกันนะครับ อ่า ใส่ sharp ไปก็คือคานช่วงเดียว Uniform Load นะครับ ปึ๊บ อ่า คานช่วงเดียว Uniform Load อ่า ใส่เข้าไปก่อน บอกไว้กันลืมฮะ งั้นมันก็ต้องมีข้อมูลก็คือเป็น W ฮะ อ่า ใส่ไปพันหนึ่งก่อนแล้วนะ ค่อยกลับมาเปลี่ยน ส่วน span นะครับ ผมใส่เข้าไปเป็น L เท่ากับสี่เมตร อ่า เดี๋ยวค่อยกลับมาเปลี่ยนฮะ ต่อมาถ้าเกิดผมต้องการเขียนกราฟนะครับ มันก็ต้องมีเจ้าตัว x นะครับ x อันนี้ผมก็ตั้งเป็น x ดื้อๆเลย แต่ว่าผมอยากจะได้ x ตัวเนี้ยให้เป็น array การที่ได้ x ตัวนี้เป็น array เนี่ย มันใส่ง่ายๆเลยก็คือใส่เป็นเลขศูนย์แล้วก็ใส่เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง เข้าไป โอ้แต่แบบนี้นะครับ มันเมื่อยฮะ มันไม่ใช่แบบคอมพิวเตอร์ครับ ซึ่งภาษา Python นะครับ มันจะมีเจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไรดีฮะ list comprehensive นะครับ อันนี้ผมก็ search มาไว้แล้วนะครับ ก็คือให้หาคำว่า Python list comprehensive อันนี้เรามาดูกันนะครับว่าการใช้งานใช้งานยังไง การใช้ list comprehensive ก็คือมันจะคล้ายๆเขียนเป็นตัว ผมจะใช้เป็นในตัวนี้เลยฮะ คือเราใส่วงเล็บเข้าไปเนี่ย ก็คือก็เรียกว่ามันจะเป็น list หรือคล้ายๆ array นะครับ มันมันจะมีสองแบบแบบวงเล็บสี่เหลี่ยมกับวงเล็บโค้ง ผมจะใช้วงเล็บตัวนี้ก่อนละกัน หลายหลายคนที่เล่น Python แล้ว เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูตรงนี้ทีละกัน แต่เดี๋ยวผมจะ generate ตัวนี้ออกมา ทีนี้ list comprehensive ครับ มันจะใช้ลักษณะแบบนี้ครับ อ่า นี่ฮะ ก็คือกำหนดเป็นคล้ายๆกับเป็นคำสั่งข้อมูลแล้วก็วนรอบข้างหลังนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาทำการทดลองเขียน generate ให้ดูนะครับ เอาละเรามาลองดูว่าถ้าผมไม่ใช้แบบนี้นะครับ ผมจะให้ตัวนี้มัน generate ให้เรา ก็คือให้แต่ละรอบเช่นมันเป็น i ไปก่อนแล้วกันนะ เสร็จแล้วก็สั่งว่า for i in อันนี้ก็ตั้งเป็น range นะครับ สั่งเป็น range วงเล็บวงเล็บนะครับ ไล่ตั้งแต่ศูนย์จนกระทั่งถึงสิบรอบไปก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ทำการพิมพ์คำว่า x เพราะผมอยากจะดูผลลัพธ์นะครับ สั่งรันแล้ว ถ้ามาทำงานสำเร็จ เห็นไหมว่ามันจะวิ่งตั้งแต่ศูนย์จนถึงเก้านะครับ สิบ ก็คือไม่เกินสิบ สิบ เมื่อไหร่ก็คือหยุดเลยนะครับ งั้นไอ้ตัวนี้จะคล้ายๆกับของภาษา C งั้นเราต้องบวกหนึ่งเสมองั้นเวลาเราเขียนตัวนี้ผมก็เลยชอบตั้งไว้เป็นตัวแปรแล้วกันว่า n เท่ากับสิบช่วง เสร็จแล้วเราก็ประกาศตัวนี้เป็น n บวกหนึ่งช่วงฮะ งั้นเวลาเป็น n บวกหนึ่งช่วง เวลาเราทำการรันมันก็จะศูนย์ถึงสิบพอดีนะครับ เวลาผมซอยคานผมจะเริ่ม step ตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบถ้าเป็นสิบช่วง คราวนี้ต่อมานะครับ ผมก็คิดเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า step แล้วกัน step ก็คือเป็นจะเพิ่มทีละเท่าไหร่นะครับ ก็เอา L มาหารด้วยจำนวน n นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ i ก็คูณด้วย step ฮะ มันจะทำให้เราไล่ generate ค่า x ได้นะครับ กดปุ่ม run ปั๊บ เห็นไหมครับว่ามันจะเกิดเป็นชุดของข้อมูลของค่า x นะครับ ศูนย์ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดแปด อัตโนมัติจนกระทั่งถึงสี่ฮะ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนความยาวเช่น ผมเปลี่ยนความยาว L เป็น ห้า เมตร มันก็จะ generate ใหม่นะครับ ก็คือ ออกมาตั้งแต่ ศูนย์ถึง ห้า เมตร ทีละ step ครับ โดยตรงนี้ผมสามารถเปลี่ยนจำนวน n ได้ด้วยนะครับ ก็คือจำนวนช่องว่าอยากจะได้กี่ช่อง นั้นเราก็ประกาศฝากเป็นตัวแปรไว้ แล้วก็ใช้เจ้าตัว list comprehensive ไล่สร้างเซตของ data x ขึ้นมา คราวนี้ผมก็เหลือตัวค่าแรงเฉือนกับ vx ฮะ vx ผมก็จะใช้การคำนวณแบบ list comprehensive เช่นเดียวกัน เช่น แรงเฉือนเนี่ยมันจะมีสูตรคำนวณคือต้องได้เท่ากับ reaction ลบด้วยค่า w คูณด้วยค่าตำค่า x ใดๆใช่ไหมครับ อันนี้เราก็ใช้เป็น for for x อ่า for x in นี่ x เริ่มซ้ำกันเว้ยงั้นผมต้องตั้งใหม่โทษทีนะครับ ผมตั้งตั้งเป็น ix ฮะ เพราะ x มันเป็นประกาศใช้ไปแล้วเป็น array for ix in x ฮะ อ่า นี่ฮะ for ix in x มันก็จะไปดึง x ที่เราสร้าง list ออกมา แล้วก็วนคำนวณนะก็จะกลายเป็นแรงเฉือนซึ่งแรงเฉือนตัวนี้เราก็ใช้สูตรแรงเฉือนได้เลยครับ นี่ผมก็พิมพ์เช็คนิดนึงว่า vx ที่ผมอยากได้มันตรงไหม vx run ปั๊บฮะ อ่า ตัวนี้อ่ะ error นิดนึงฮะ เดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงว่าผมเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เอ่อ for ix in x น่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่า เดี๋ยวการเล่นตรงนี้ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมลองให้มันพิมพ์ ix เป็น ix ดื้อๆก่อนแล้วกันนะฮะ ถ้ารันผ่านก็แสดงอ่าอันนี้ถูกฮะ อ๋อ ผมรู้แล้วว่าผมผิดอะไรครับ โทษทีผมรู้ละ ผมลืมประกาศตัวแปร r ครับ reaction นะ เราต้องคำนวณ reaction อาร์ หนึ่ง ก่อนนะ reaction อาร์ หนึ่ง เท่ากับ w คูณด้วย L หารด้วย สอง โอเค W คูณ L หาร สอง ตัวนี้ไม่น่า error ละ รอบนี้ผมลืมไหมอ่า ได้แล้วครับ ผมได้แรงเฉือนแล้วครับ พอได้แรงเฉือนเสร็จนะครับ เรามาดูกันว่า เฮ้ย เราจะพอตได้หรือยังฮะ คราวนี้เวลาเราจะพอตนะครับ เราก็ต้องทำการ import ค่า matplotlib เข้ามาก่อนนะครับ ผมก็ต้องไป search ว่า เฮ้ย ถ้าผมจะเล่น matplotlib เนี่ย ผมจะค้นยังไงดี ผมก็ไหนๆก็มาก็คำว่า matplotlib pyplot ภาษาไทยด้วยฮะ เพราะว่าผมอยากจะเซตภาษาไทยด้วย หาดูตัวอย่างครับ เปิดดูตรงนี้ปื๊สรอนิดนึงฮะ ได้ sample มาแล้ว อ่าอันดับแรกสุดก็คือ ผมต้อง import matplotlib จุด pyplot as plot ก่อนนะครับ เรา copy ตัวนี้มาแล้วก็วางลงไปครับ import ปั๊บ อ่า ลองดูซิแต่อันนี้ปรากฏว่า อ๋อ มัน import สำเร็จนะครับ เพราะว่ามันไม่รายงานอะไรนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็คาดการณ์ว่ามันน่าจะทำงานได้นะครับ แล้วก็ปาพอตได้ ทีนี้เวลาพอตเนี่ย ผมจะชอบไล่เป็นเจ้าตัว figure นะครับ อันนี้ผมจะขอไปตั้งเซตภาษาไทยเลยนะครับ ในในตัวเพจตัวนี้มันจะโชว์การเซตภาษาไทยให้ด้วย เดี๋ยวผมไล่ไปนิดนึง ทีนี้ผมจะไล่ตัวนี้น่าจะเป็น fig นะครับ ผมจะไล่เป็น fig ก็คืออ่า fig หนึ่งอ่าเดี๋ยวนี้มันจะมีคำสั่งค่อนข้างหลายตัว fig เท่ากับ plot จุด figure รอดไหมอ่ารอดรอดรอด ทีนี้ก็ ax เท่ากับ fig จุด gca gca ก็คือเป็น current graphic ครับ อ่า ได้แล้วครับพอตมาแล้วครับ gca <coughs> ทีนี้พอได้เสร็จนะครับ ผมก็จะเริ่มทำการพอต เวลาพอตก็ลงไปดื้อๆเลย ax นะครับ จะเท่ากับเจ้าตัวนี้ก็คือสั่ง ax จุด plot เลย ax plo plot plot อะไรบ้างฮะส่ง x เข้าไป แล้วก็ส่ง vx เข้าไปฮะ ก็คือแกน x แกน y นั่นเองฮะ สั่ง run ไปปั๊บเรียบร้อยครับ ผมได้ตัวการ plot shear force ครับ ทีนี้เราได้ plot shear force เสร็จทีนี้ผมก็ต้องโชว์ฮะ ax ผมอยากได้เส้น grid ก็สั่งว่า ax จุด grid วงเล็บวงเล็บหน่อย อันนี้ก็เป็นการเปิด grid ฮะ อ่า บอกมาแล้วครับ เปิด grid เรียบร้อยฮะ ทีนี้ถ้าผมอยากได้ title ผมก็ต้องสั่งนิดนึง ax อ่า ax เท่ากับ set title อ่า set title จริงๆ ถ้าเราจำไม่ได้เรามา copy ที่เรา search เมื่อกี้นะครับ เวลาเขาต้องการเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาต้องการภาคภาษาไทยเดี๋ยวดูซิเขาอยากได้คำสั่งภาษาไทยนี่เนี่ยเขาบอกแล้วว่ามัน error เนี่ยเขาบอกว่า plot เนี่ยมันจะ error แล้วเวลา plot error ก็จะ set title ตัวนี้ครับ set title แล้วก็มี font name เลยนะครับ มี font name มี font size โอเค set title เราก็มา set title กันนะวงเล็บอันนี้เราก็ใส่เข้าไปว่า ผมต้องการให้พิมพ์คำว่า แผนภูมิแรงเฉือน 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 หรือ shear force diagram นั่นเองฮะ แต่ผมอยากให้มันโชว์เป็นภาษาไทยฮะเพราะรายการคำนวณต้องเป็นภาษาไทยครับคอมมาอ่าก็บอกไปฮะว่าผมต้องการใช้ font name เท่ากับ คราวนี้เขาแนะนำให้ใช้เป็น Tahoma ครับ Tahoma มันจะอยู่ในเครื่องเราฮะทำแบบออนไลน์ไม่เห็นนะครับ แต่พอในเครื่องเราเราจะมีฟอนต์ชื่อ Tahoma อยู่ แล้วก็บอกว่า font size ฮะ font size เท่ากับก็ใส่เข้าไป เช่นผมต้องการไซส์เบอร์ สิบหก บอกเลข สิบหก เข้าไป test หนึ่งมายังฮะอ่ะ error ซะแล้วฮะ error ตัวนี้ก็คือผมเข้าใจว่าตัวนี้เดี๋ยวผมลองใส่ u นะฮะ run ไปปุ๊บอ่ะยัง error อยู่ฮะเอ่อ set title อ๋อ set title is not defined งั้นอ๋อรู้แล้วฮะ ต้องจุดฮะ ax จุด set title ฮะ run ไปปุ๊บอ่ะเรียบร้อยครับ ผมได้ตัวแผนภูมิแรงเฉือนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อออกมาเรียบร้อยที่เหลือก็เป็นชื่อแกนนะ อยากได้ชื่อแกนก็ ax จุด set อ่ะไป copy คำสั่งหน่อยนึงผมจำไม่ได้ x label ฮะ สั่ง x label มาอ่า set x label ส่วนฟอนต์ข้างหลังนะครับ copy มาให้หมด copy ตัวนี้มาให้หมดเลย แล้วก็ขอตอนวาง ทีนี้ผมเข้าใจว่าเป็น Unicode แล้วไม่ต้องใส่ลองหน้าด้านใส่อยู่ดิ ส่วนตัวแกน x นะครับ เป็นระยะฮะ ระยะผมก็ใส่คำว่าระยะแล้วกันนะ วางคำว่าระยะลงไปฮะ ส่วน font name เป็น Tahoma อันนี้ drop เหลือแค่ สิบสอง พอ ลอง run ดูซินี่แกน x ตอนแรกไม่มีนะครับ กด run ชัวมาแล้วครับ อันนี้ก็คือจะบอกว่าระยะครับ ทีนี้ระยะถ้าคุณอยากจะให้มันลงไปคุณก็ต้องบอกนิดนึงว่าเป็นเมตรนะครับ ระยะเป็นเมตร ต่อมาก็ set y label แกน y ax set y label y label ตัวนี้ก็บอกไปเลยว่าต้องการเท่าไหร่ y label ตัวนี้ผมก็ต้องการเอาหายไป underscore อันนี้ก็ไม่เอาคำว่าระยะละ ผมจะเปลี่ยนเป็นคำว่าแรงเฉือนฮะ แรงเฉือนหรือ shear force อันนี้ตามของไทยเราชอบใส่เป็นกิโลก็ใส่เป็นกอกอแล้วกันฮะ ใส่เป็นกอกอเสร็จออกมาฮะ ผมได้ตัวแผนภูมิแรงเฉือน shear force diagram แล้วนะครับ ก็ตามค่าของไอตัว ดับเบิลยู แอล หาร สอง นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวนี้เป็นสี่เออเป็น สี่ เมตรนะครับ สั่ง run ไปครับ อ่าได้แล้วครับพอดแผนภูมิ ต่อมาถ้าเกิดเราอยากจะได้เพิ่มเติมเนี่ย ผมคงต้องไปทำการพอดเพิ่มแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าอยากได้อะไรก็ต้องไปแต่งเพิ่มฮะ พวกสีอะไรพวกนี้ต้องไปแต่ง แต่นี้ผมว่าได้แผนภูมิผมก็พอใจละ ก็พา ให้นักศึกษาเนี่ยไปลองเขียนแต่นี้ผมยังติดอีกตัวหนึ่งก็คือ ผมควรจะพาคุณเขียนตัวนี้เพิ่มก็คือ ผมพาเขียนไอ้เจ้าตัวนี้เพิ่มดีกว่าก็คือตัว bending moment diagram นี่เป็น bending moment diagram copy มาเลยฮะ ส่วนตัวนี้ import มาละลบทิ้งฮะ อันนี้ figure ก็เป็นอีก figure หนึ่งผมลองดูซิมันจะสร้าง figure ตัวใหม่ไหม ส่วนตัวนี้ผมขอเปลี่ยนนะครับ เป็น moment ก็เป็น mx นะครับ ส่วน mx ตัวนี้ต้องคูณกับ ix ฮะ reaction คูณกับ ix ตามกับสมการของการคิดนะครับ แล้วก็คูณด้วย ix หาร สอง นะครับ อันนี้เป็นสมการ อันนี้ต้องไป derive มาแล้วครับ ใครที่จำสมการ Uniform Load ได้จะรู้ว่าตัวนี้คือเป็นสมการของ Uniform Load ครับ ใส่เข้าไปตัวนี้พอตแต่ตัวนี้ลอง run ดูก่อนเดี๋ยวค่อยมาแก้ชื่อฮะอ่ะเรียบร้อยครับ ได้มา อันนี้ก็คือเป็นแผนภูมิของ bending moment diagram ผมก็ต้องแก้ชื่อนิดนึงว่าตัวนี้เป็นแผนภูมิของค่า moment ครับ อ่า plot กราฟ moment เสร็จ ระยะส่วนตัวนี้นะครับก็ต้อง copy แล้วก็เปลี่ยนเป็นคำว่า moment moment ก็ไปปั๊บ แต่ว่าหน่วยต้องเป็นกิโลกรัมคูณเมตรนะครับ กิโลกรัมคูณเมตร ใส่ดอกจันแล้วก็เมตรนะครับ แล้วก็ทำการ run ฮะ อ่ากกคูณเมตร เอ๊ผมอยากจะรู้ว่ารับลาเทคได้ไหม อยากลองของฮะ ใส่ slash time time s ลองของดูฮะ ไม่ได้ก็แล้วไปนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวผมต้องไปหาดูก่อนว่ามันสามารถรับไอตัวสมการ math ได้ไหม สมการ math นะครับ ถ้ามันรับสมการ math ได้ก็เก่ง เดี๋ยวผมค่อยเช็คนะฮะ ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ ไม่ได้ก็ช่างมัน ไม่ได้ก็ใช้ตัวกิโลกรัมคูณเมตรไปก่อนแล้วกันนะกกจุดเมตร อ่า เราก็ใส่เข้าไปกิโลกรัมคูณเมตร เอาละครับ เท่ากับว่าตอนนี้เราสามารถเขียนกราฟ สอง ตัวได้แล้วนะครับ เป็นกราฟง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือจริงๆ สรุปแล้วก็คือคุณต้องสร้างเซตของข้อมูลพวกโมเมนต์ อันนี้คุณต้องรู้สมการโมเมนต์ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้การสร้างสมการโมเมนต์ตัวนี้เพิ่มเติมต่อไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในตัวนี้มันมีเขาเรียกว่าเป็น SymPy ครับ มันจะมีสมการของคานอยู่แล้วนะครับ SymPy import run เดี๋ยววันหลังผมจะพาเล่น SymPy อะ <coughs> SymPy ตัวนี้มันจะมี beam อยู่ด้วยฮะ เดี๋ยวจะพาเล่น SymPy beam ซึ่งเดี๋ยวผมจะลอง test ดูว่ามันสามารถเขียน shear force กับ bending moment ได้ auto เลยไหม ถ้ามันมี SymPy อยู่ใน Jupyter อยู่แล้ว มันก็สะดวกครับ เรามาเล่นเรื่องคานได้เลยนะครับ Symbolic Math นะครับ SymPython เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นวันหลัง วันนี้เรามาเขียนกราฟ PyPlot แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ดูจบคลิปนี้แล้วก็ไปทวนดูอีกรอบนึง แล้วก็ไปฝึกเขียนกราฟนะครับ ให้นักศึกษานะครับไปหัดเขียนกราฟ ดังที่ผมแสดงนะครับก็คือ shear force เขียนยังไง แล้วก็ bending moment เขียนยังไง ทีนี้ผมก็มีการบ้านนิดนึงนะครับ ก็คือการบ้านตัวนี้ผมใส่เป็น markdown ก็คือฝากไว้นะครับ การบ้านฮะก็คือการบ้านว่า ให้ลอง เขียน shear force ของ point load ครับเออฝากเป็นการบ้านก่อนแล้วกันนะครับ ให้เป็น shear force diagram และ bending moment diagram ของ point load ครับอ่าไปลองเขียนดูครับว่า คุณจะเอา source code ในชุดนี้ไปดัดแปลงตรงไหนดีนะครับ ดู source code ไว้อ่าแล้วก็ pause หน้าจอแล้วจดตัวเลขหรือ search อินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ แล้วก็จะตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นของแรงเฉือนนะครับอ่าไล่ดูอีกทีครับ เอาละครับครับเราต้องการพิมพ์ Ctrl P ก็จะเห็นได้ว่า มันก็จะมีเจ้าตัวกราฟตัวนี้ออกมาแล้วเราก็สามารถพิมพ์ได้ต่อไปเดี๋ยวเราต้องปรับนิดนึง ก็คือเดี๋ยวผมต้องเขียน figure ตัวนี้มันจะเลือกความกว้างได้ เดี๋ยวผมต้องเอาไอ้ตัวกราฟแผนภูมิตัวนี้มาเขียนข้างๆกัน แล้วก็วาดภาพเพิ่มเติมครับงั้นเดี๋ยวจะแนะนำต่อไปในคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะ adjust หรือปรับขนาดของเจ้าตัวแผนภูมิกันยังไงนะครับ แต่ตอนนี้แนวโน้มดูก็เห็นว่าเราน่าจะเริ่มเขียนกราฟได้แล้วครับ เขียน shear force diagram เบื้องต้นนะครับไปลองฝึกกันด้วย Jupyter ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจแนวทางของช่องสนับสนุนช่องสามารถสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ